เนี่ยอุ้ยมาแล้วครับหลิวซิวติ้วหลิวติ้วซิวหลิว วันที่3เนี่ยมีฮอตเกาหลี บ้าวเกาหลีเรียกว่าไฟเหือลำนี้ เอาแล้วแต่ในหัวจะสั่งดิ จะเป็นในหัวมันบ่ เนี่ย นี่ ในหัวหลิวซิวติ้วอ่ะ ให้ทวงทางไหน คนรุดบรรท่า อีคิวสั่ง โดนน้อยหน้าวาแวดแวด นี่ กดมา สวย กดมา กดมา สวย กดมา กดมา กดมา1 นาทีผ่าน ไปมา10 คู่บ่ได้หยุดแล้ว10 คู่นะ อัพ 1 2 3 4 5 6 7 ช้าๆ 8 9 1มาอีกมาอีกเอ้ยผ่อนแรงลงผ่อนแรงลงทางมา ท่าสวยๆกดมา กดมา ดี อีก10แล้วก็หยุดระวัง อัพ 1 2 3 4จะได้อ่ะ 5หายใจมารู้จะกั้นหายใจ จะกั้นหายใจทำไมวะ กดมา เอาฮอต10แล้วก็หยุดเอา กดมา พอ
มื้อนี้มันคือบ่มาอยู่มื้อนี้วะ
ฮะ
มื้อนี้มันคือบ่อยู่มื้อนี้วะ
ไก่บ่
บ่อยู่พุ่นมื้อนั้นอยู่พุ่น
เอาเมื่อวานนี่3 นาทีมื้อนี้2 นาที 2 นาที เคลื่อนพุ่นกันได้
ไปเคลื่อนพุ่นนะ
ไปลืมแต่เคลื่อนขึ้นมาพุ่นโอเค เจ้า อันนี้เปลี่ยนข้างพายเลยนี่ ช้าๆไม่ต้องรีบ เอาท่าทางมา นี่โคตรรุดบรรทา ในหัว คิวสั่งคอสองดูน้อยนายท้ายคุณเหลียดูน้อยนายท้าย นี่กดมาสวย เจ้า ลุงพาย ลุงพายแต่งหัวดีด้วย แต่งหัวดี ระวังอึ๊บ 4 5 6 7 8 9 1พอ
ไปเร็วๆไปไม่ทัน
ครับผม มาพายครับสั่งมา ครับผม
สลับข้างมาเลยวะ
ได้
สับเร็วๆไม่ทันนะ